เจริญธรรมอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน แล้วก็ อาจารย์สมหวัง ทีนี้ก็จะพูดถึงประโยชน์ของการมาฟังธรรมเนี่ยเพื่อ ให้การเผยแผ่ธรรมะของอาจารย์สมหวังเนี่ย เป็นประโยชน์สูงสุดได้ ก็จะเริ่มพูดถึงเรื่องการ คติการเวียนตายเวียนเกิด ของเรานี้ก่อน คติของการเวียนตายเวียนเกิดเนี่ยพระเจ้าแสดงไว้อยู่5ที่ที่มนุษย์วิ่งท่องเที่ยวไปคือ นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และก็เทวดา แล้วพระองค์ก็บอกว่ามนุษย์เนี่ยที่ตายแล้วเปรียบเม็ดทรายทางผืนปฐพีเนี่ยจะเข้าสู่ สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัย มีเพียงเศษฝุ่นปลายเล็บเท่านั้นที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์และหรือเทวดา ฉะนั้นเวลาคนมาเกิดเป็นมนุษย์ตอนนี้ทุกคนไม่รู้ว่าสมบัติที่พระเจ้าแสดงไว้ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติแสดงไว้อย่างไร หลายๆคนมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าถึงมนุษย์สมบัติอย่างไร ไม่รู้ว่าจะเข้าถึงสวรรค์สมบัติอย่างไรและไม่รู้ว่าจะเข้าถึงนิพพานสมบัติได้อย่างไร อันเนี้ย โอกาสกำลังหมดไปทุกวันทุกวันลอยหล่อไปทุกวันไม่รู้ว่า ถ้าตัวเองตายวันนี้จะไปเกิดเป็นอะไรคติจะเป็นอะไร ตัวเองเนี่ยทุกวันนี้ เราสารวนอยู่กับการ ทำงานหาเลี้ยงร่างกายเงินทองที่มีมาอยู่นี้นะแค่ป่วยครั้งเดียว หมอเอาหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วก็เพื่อที่จะรอป่วยใหม่ เพื่อที่จะรอป่วยครั้งใหม่ แล้วก็จะเป็นอย่างนั้นเรื่อยไปจนกระทั่งตายแต่ไม่รู้ว่าที่ไปนั้นน่ะ จะเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านพูดถึง ความสุขของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยนะ พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยจะเกิด ในยุคที่มนุษย์ตอนนั้นมีอายุ รู้สึกว่า 60,000 ปีเนี่ย จาก 60,000 ปีลงมานี่ไม่มีพระเจ้าจักรพรรดิแล้ว 60,000 ปี 70,000 ปี 80,000 ปี 90,000 ปีขึ้นไปเนี่ยมีพระเจ้าจักรพรรดิ ตามตรงนี้มา ในพระไตรปิฎกไม่แสดงถึง จะไปมีอีกทีหนึ่งสมัยพระศรีอริยเมตไตร จะมีพระเจ้าจักรพรรดิพร้อมกับพระพุทธเจ้า พระองค์เปรียบความสุขของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย เป็นเพียงเม็ดทรายเล็กๆเท่านั้นเมื่อเทียบกับความสุขของเทวดา นะเมื่อเทียบกับความสุขของเทวดา แต่แม้นั้น ความทุกข์ของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยก็ยังเปรียบดังน้ำทะเล แต่ความสุขของโสดาบันความทุกข์ของโสดาบันเนี่ยจะเหลือแค่น้ำ7หยดเท่านั้น จะเหลือแค่น้ำ7หยดเท่านั้นนะ พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยเกิดมามีความสุขมากแต่สุขของเขา ก็ยังสู้เทวดาไม่ได้เพราะว่ายังมีความหิวกระหายมีความทุกข์จากความร้อนเย็นปวดอุจจาระปัสสาวะเทวดาไม่มีเรื่องนี้ไม่มีเรื่องนี้ ทุกวันนี้ทุกคนสารวนกับการหากินแต่ไม่มีเวลา ที่จะมาฟังธรรมะเพื่อจะทำตัวเองเนี่ยให้เข้าถึงสวรรค์สมบัติอย่างไรและนิพพานสมบัติอย่างไร แม้วันนี้จะมีรายได้สักวันละหมื่น หรือวันละแสนแต่ร่างกายนี้จะวิ่งไปสู่ความชรามรณะแล้วก็ตายสูญเปล่าหลังจากนั้นไม่รู้คติว่าจะไปไหน สวรรค์สมบัติก็ไม่ได้แต่การแสดงธรรมของอาจารย์สมหวังเนี่ย สามารถทำปุถุชนเนี่ยให้ข้ามโคตร จากปุถุชนเข้าถึงอริยบุคคลได้ เป็นโสดาบันได้ และโสดาบันเนี่ย สามารถพัฒนาภูมิขึ้น ที่พระเจ้าบอกว่าโสดาบันเนี่ยความทุกข์จะเหลือแค่น้ำ7หยด1หยดก็1ชาติ7หยดก็7ชาติชาติที่8ไม่มีโสดาบันประเภทสัตตคตุปรมะ แต่เมื่อเข้าถึงได้แล้วภูมิแตะได้แล้วเนี่ยจิตสามารถพัฒนาได้ จาก สัตตคตุปรมะมาเป็นโกลังโกละเอกพีชีหรือสกทาคามี และในการมรณะเนี่ย คนที่มีภูมิจิตเข้าถึงธาตุรู้ได้แล้ว ตั้งอยู่ในภูมิของ นิพพานที่มองเห็นแล้วเนี่ยในการมรณะเนี่ยอินทรีย์จะกล้า มากสามารถที่จะ บรรลุธรรมในการมรณะได้ที่เรียกว่าสมาสีสี ถ้าหากว่าชนะหมายถึงว่าได้เหรียญทองก็ จบกิจในการมรณะได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าแพ้ก็ยังได้สกทาคามีนะ ได้เหรียญเงินได้สกทาคามีได้ ขอเพียงจิตเนี่ยได้รู้ก่อนว่าธาตุรู้เป็นยังไง อารมณ์ของนิพพานเป็นอย่างไรเนี่ย สามารถนี้ได้ ถ้าหากว่า คนที่ฟังไม่เข้าใจเนี่ย รู้ถึงผลประโยชน์ว่าตัวเราจะได้อย่างไรกับการเผยแผ่ธรรมของอาจารย์สมหวังเนี่ย เขาจะรู้แล้วว่าเงินทองที่หาได้มาเนี่ย ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าตัวเองกำลังวิ่งไปสู่ชรามรณะและก็ตาย เงินที่หาได้มาทั้งหมดหมอจะเอาไปหมดเลย ทุกวันนี้ร่างกายไม่ค่อยป่วยนะป่วยยาก แต่หลายๆคนจะให้ความสนใจกับร่างกายนี้มากออกกำลังกายมั่งหาอาหารเสริมมั่งแต่เขาไม่รู้ว่า จิตเนี่ยป่วยอยู่ตลอดเวลาพระเจ้าพระองค์บอกว่า มนุษย์เนี่ย 1 ปีบ้าง10 ปีบ้าง20 ปีบ้างบางคน100 ปีบ้างไม่ป่วยเลย แต่ในขณะที่จิตใจเนี่ยป่วยอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าจิตใจไม่มีธรรมะ เมื่อไม่มีธรรมะแล้วเนี่ยแม้ในครอบครัวเนี่ย ก็สามารถเป็นศัตรูกันได้ทุกวันนี้ในครอบครัวก็เป็นศัตรูกันเพราะว่าจิตไม่มีธรรมะ ฉะนั้นธรรมะของอาจารย์สมหวังที่เผยแผ่อยู่ทุกวันนี้ มีประโยชน์มากและเข้าถึงได้ง่ายนะเข้าถึงได้ง่ายมากอาตมาเคยล้มลุกคลุกคลานในการปฏิบัติมาเนี่ย ตลอดเลยตั้งแต่บวช พอบวชปุ๊บเนี่ย ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องสึกนะ พอบวชมาด้วยการอธิษฐานบวช พอบวชมาแล้วปุ๊บไม่คิดว่าตัวเองจะสึกคิดว่าตัวเองเนี่ยจะหลุดพ้นต้องหลุดพ้นได้แน่ แต่พอบวชไปแล้วปุ๊บ ตกใจครั้งแรกพระ9 พรรษาสึก ตกใจเลยอ้าวเราเพิ่งบวชปีแรกพระ9 พรรษาสึก นี่เราจะต้องอยู่ถึง9 พรรษาหรือถือว่าเราจะรอดพ้นจากการสึก ยังไม่ทันไรเลยพระ13 พรรษาสึกอ้าว13 พรรษาก็สึกอีกแล้วเราเริ่มไม่ไหวแล้ว ตกลงจะอยู่ยังไง พอไปถามพระที่วัดว่า พระวัดเนี้ยอายุพรรษามากเท่าไหร่ที่สึก เขาบอกว่า18 พรรษา สึก เราไม่มีทางออกแล้ว เราจะอยู่ยังไงที่จะมั่นใจตัวเองว่าตัวเองไม่สึก เริ่มเครียดเริ่มเป็นทุกข์และก็ทุกข์จริงๆด้วยไม่ใช่เริ่มแล้ว ตัวเองเริ่มทุกข์แล้วอยู่ไม่ได้ วันหนึ่งจิตบอกว่า พระพุทธเจ้าว่าอย่างไร วันนั้นเริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้วมาค้นหาคำสอนของพระเจ้า ค้นหาคำสอนแล้วก็เริ่มปฏิบัติล้มลุกคลุกคลานมาตลอดสาย กว่าจะผ่านได้แต่ละช็อตไม่ใช่ของง่าย กับการปฏิบัติที่เขาปฏิบัติกันอยู่เนี่ยอย่างเพ่งเพ่งเข่งเข่ง เริ่มจากอานาปาเนี่ยเพ่งมากเพ่งเป็นตัวเป็นตนจริงๆจังๆเลย จิตนี่ไม่ได้พักเลยกลายเป็นเครียด แล้วก็อิริยาบถบัพพะเนี่ยพอจิตเนี่ยไปฝังลงในกายเลย กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ยกว่าจะผ่านมาเป็นแบบเป็นธรรมชาติได้เนี่ย เกือบเอาชีวิตไม่รอด มึนไปหมดงงไปหมดหัวจะแตก จิตเนี่ยจะดิ่งลงตลอดเวลาไปบิณฑบาตเนี่ย แทบจะฟุบลงไปบนถนนเลยแทบจะฟุบเลย กว่าจะผ่านมาได้ พอเริ่มมาเป็นอัตโนมัติได้ดีจิตว่างสงบเงียบ รับรู้ได้ถึงความเงียบสงบอันนี้ สัก ประมาณสัก 3-4 ปีได้เนี่ยแล้วก็มาเจอ ธรรมะของอาจารย์สมหวัง พอท่านบอกว่า ให้รู้กายนะ เพิ่มจากการรู้กายนะมารู้ที่รู้นะ โอ้โหเบาเลยจากนั้นเบาขึ้นมาจิตเนี่ย รับรู้เลยว่า มันเป็นอะไรที่เหมือนเปิด เปิดม่านบังตาซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็เราว่า เรามั่นใจแล้วแหละว่าเรามั่นใจว่าเราเอาตัวรอดได้แล้ว บวชครั้งนี้เราไม่ขี้เหร่แล้วไม่ขี้เหร่แล้ว พอมาเจอธรรมะของอาจารย์สมหวังเท่านั้นแหละ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย พอเราลองปฏิบัติดูโอ้ มันแค่นี้เองเนี่ย แล้วเราเกือบเป็นเกือบตายดีถ้าตายไปก่อนหน้านั้นนะยุ่งเลย ยุ่งเลย อาตมาร่างกายเสียนะบอกเลยว่าลวนเลย ทุกวันเนี่ย โยมต้องซื้อพลาสเตอร์มาให้แปะก้นนะ ถ้าลุยหน่อยหนักหน่อยก้นแตก มีพลาสเตอร์แปะก้นส่วนตัวเต็มกุดหมดแล้ว โยมว่าเอามาถวายไว้แผ่นเท่าฝ่ามือ นะเส้นสลักเพชรเสียไปหมดเอวนี่เสียไปหมดแล้วกระดูกกระเดี่ยวเสียไปหมดเลยความที่เอาตัณหาเข้าไปปฏิบัติ สู้จริงๆบ้าจริงๆเรียกว่าถ้าพูดถึงเรื่องการเดินน่ะ วิญญาณดับหน้าถึงพื้นเลยเนี่ย หน้าถึงพื้นเลยเนี่ย8 วัน 8 คืน 9 วัน 9 คืนถ้าพูดถึงนั่งแล้วนะ อาตมาเอาโต๊ะอี้พลาสติกเนี่ยมาตัดพนักพิงออกแล้วเอากระดานไปวางขึ้นไปนั่งนั้นน่ะข้ามวันข้ามคืนนะก้นเกินในระเบิดเถิดเทิงหมด บรรลุไม่ได้ถ้าบรรลุได้เรียบร้อยไปแล้ว เนี่ยว่าจะมาเจอหนทางแล้วมาเจอของอาจารย์สมหวังเนี่ยเรียกว่า ใช้ได้แล้วของโยมเนี่ยไม่มีเวลาที่จะมาทำอย่างอาตมาหรอกนะ อาตมาไปกินข้าวโยมอ่ะมันกินเฉยๆก็ไม่ได้ มันต้องทำอ่ะไปกินเฉยๆก็ไม่ได้แต่ของโยมได้กินข้าวตัวเองเนี่ยนะ ปฏิบัติตามของอาจารย์สมหวังเนี่ยไม่ยากเลย แล้วอาจารย์ท่านมีผลงาน อาตมาไม่เชื่อคนง่ายนะ ฟังของอาจารย์สมหวังอาตมาฟังนะไม่ใช่ฟังนี่นะฟังด้วยแล้วก็ดูผลงานของท่านด้วย ลูกศิษย์ของท่านมีผลงานพูดจริง พูดจริงไม่ใช่มามอกมอกเมกจบแล้วไม่ใช่ เพราะว่าสภาวะที่ลูกศิษย์ของท่านพูดอาตมารู้จักอยู่ สภาวะแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่างนี้อาตมารู้อยู่เรียกว่า โยมพูดจริงบางคนโยมไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่พูดอาการถูกไม่รู้ว่าเหตุที่มาเป็นยังไงไม่รู้อะแต่พูดถูกว่าอาการนั้นมันเป็นยังไงหลังจากที่ฟังธรรมะของอาจารย์สมหวัง ถ้าโยมเข้าใจปฏิบัติได้ โยมปิดนรกได้เลยนะนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยเนี่ยไม่ต้องไปรับประกันได้เลย โยมว่า อะไรนะสตีฟจ็อบส์เนี่ยบิลเกตอะไรเนี่ยเขามีเงินระดับนั้นน่ะ ตายแล้วไปไหน ตายแล้วไปไหน ซื้อนรกไม่ได้ ประกันนรกไม่ได้ประกันเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่ได้ แต่ธรรมะอาจารย์สมหวังเนี่ยโยมไม่ต้องเสียเลยบาทหนึ่ง ไม่ต้องเสียเลยนะแต่โยมสามารถปิดนรกสวรรค์ได้ แค่โยมแตะโสดาธรรมดาธรรมดาเนี่ย โยมจะไปเป็นเทวดาเทวดาอริยบุคคลนะอริยบุคคลเลยแหละ ที่ ไม่ต้องเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตแต่วันนี้ถ้าโยมยังคงความเป็นปุถุชนนะ ต่อให้กระทำเหตุไปเป็นเทวดาได้ก็เป็นเทวดาปุถุชนเท่านั้น เมื่อสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดอำนาจหมดความเป็นใหญ่ก็เข้าสู่นรกเดรัจฉานเป็นวิสัยเหมือนเดิม อย่างพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยที่พระเจ้า ว่ามีความสุขมากแต่ฝูงนั้นก็เทียบเทวดาไม่ได้ แล้วพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยประกันได้แค่โลกครั้งที่สองเมื่อพระเจ้าจักรพรรดิตายแล้วจะไปเกิดเป็นเทวดา แต่ถ้าว่าตายจากเทวดาแล้วจะเข้าถึงนรกเดรัจฉานและเป็นวิสัยเหมือนเดิม นะแต่โยมไม่มีโอกาสที่จะมีความสุขอย่างพระเจ้าจักรพรรดิและทำอย่างพระเจ้าจักรพรรดิได้ ฉะนั้นชีวิตของโยมเนี่ยเสี่ยงมากไม่มีอะไรเป็นหลักประกันเลย แล้วจิตนี้ป่วยตลอดเวลาโยมขับรถไปนะเขาปาดหน้าหน่อยจิตก็ป่วยแล้ว รถออกจากไฟแดงช้าหน่อยจิตก็ป่วยแล้วไปไม่ทันไฟแดงจิตก็ป่วยแล้ว เข้าออกทางร่วมจิตก็ป่วยแล้วเขามาเบียดนิดจิตก็ป่วยแล้วเข้าบ้าน ลูกเมียพูดไม่ถูกหูถูกตาก็จิตป่วยฉะนั้นจิตป่วยตลอดเวลา แต่ธรรมะอาจารย์สมหวังเนี่ยสามารถรักษาจิตได้โดยไม่ต้องเสียเงินเลย บางคนร่างกายดีนะแข็งแรงมีทรัพย์สมบัติมากมายแต่จิตป่วย ไม่อาจอยู่ครองทรัพย์สมบัติที่ตัวเองมีได้เมื่อจิตป่วยร่างกายป่วย แต่ธรรมะของอาจารย์สมหวังเนี่ยสามารถทำให้จิตไม่ป่วยแม้ร่างกายจะป่วย เนี่ยไม่ต้องไป เสียเงินเสียทองอะไรมากมายเลย เสียเงินค่าหมอรักษาร่างกายแต่จิตก็ยังป่วย แต่ธรรมะของอาจารย์สมหวังเนี่ยจิตไม่ป่วยนะแม้ร่างกายป่วย ร่างกายป่วยเป็นอะไรที่ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องขายไม่ต้องซื้อไม่ต้องขายนะ มีเงินหาไม่ได้นะแต่มีศรัทธาหาได้ มีศรัทธาในท่านเชื่อในท่านวันนี้อาตมารับรองว่าฟังท่านเชื่อท่าน โยมที่รู้จักอาตมาอาตมาบอกว่าฟังท่านนะ ฟังท่าน เชื่อท่านแต่นี้พอหลายๆคนในนี้อาจารย์บอกว่าส่วนหนึ่งโล่งส่วนหนึ่งตื้อ ส่วนที่โล่งเนี่ย รู้แล้วมาส่วนที่ตื้อถูกชวนมาไม่เข้าใจว่า มาทำไมฟังแล้วจะได้อะไร <laughs> ก็เลยบอกว่าควรฟังนะ แม้ว่าวันนี้ผ่านไปแล้วไปฟังย้อนหลังได้ ไปฟังย้อนหลังได้ อาตมาล้มลุกคลุกคลานมาหลายปีแต่ก็ ยืนยันกับโยมได้ว่าอาตมาได้ประโยชน์มากกับของอาจารย์สมหวัง บอกได้ว่าตอนนี้ฟังของท่านนะ300 ฟาแท็กแล้ว300ฟาแท็กแล้วนะเกือบ400แท็กเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน น่าสนใจไหมล่ะ น่าสนใจไหมว่า อาตมาบอกว่ากินข้าวโยมได้แล้วทีนี้ <laughs> ไม่เป็นหนี้ก้อนข้าวของโยมแล้ว อาตมาก็จะใช้เวลาแค่นี้แหละแต่ถ้าพูดถึงการปฏิบัติ มันก็จะพูดยากอยู่เพราะว่ามันออกสื่อ เจริญธรรมโยม
ครับ ครับสาธุครับ